สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาทำเมนูเพื่อไปไว้ทานตอนเที่ยงที่ทำงานกันนะครับ วัตถุดิบของเราก็จะมีพริกกระเทียม ต้นหอม ตะไคร้ และไข่3ฟองกับปลากระป๋องโรซ่านะครับ อันดับแรกเราก็มาเตรียมหั่นวัตถุดิบกันเลยนะครับ เริ่มจากหั่นหอมก่อน สำหรับหอมของเราก็จะหั่นแบบละเอียดนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการโรยนะครับ ลงไปบนเมนูของเรานะครับ เมนูของเราก็คือ ผัดปลากระป๋องใส่ไข่นะครับ วันนี้นะครับ ต่อไปก็หั่นกระเทียม เหมือนเดิมครับ หั่นให้ละเอียดเล็กๆนะครับตามด้วยหั่นตะไคร้เป็นฝอยเล็กๆนะครับ เป็นเส้นบางๆนะครับ และสุดท้ายก็ตามด้วยการหั่นพริกเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ วัตถุดิบของเราก็พร้อมแล้วนะครับ ต่อไปก็มาเริ่มขั้นตอนในการประกอบอาหารกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ เทน้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ เปิดไฟ รอสักพักหนึ่งให้น้ำมันร้อนนะครับ จากนั้นเราก็ใส่พริกกระเทียมและก็ตะไคร้ที่เราหั่นเป็นเส้นเล็กๆไว้นะครับ ลงไปผัดในน้ำมันให้เกิดกลิ่นหอมนะครับ ฟังจากเสียงของน้ำมันก็พอจะรับรู้ได้นะครับว่ากลิ่นจะหอมขนาดไหน คั่วไปสักพักหนึ่งพอได้กลิ่นหอม ก็จัดการตอกไข่ไก่ลงนะครับ ตอกลงไปฟองที่หนึ่ง ฟองที่สอง และฟองที่สามนะครับ หลังจากนั้น ก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ เพื่อให้ไข่ มีการเซตตัวนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ก้นกระทะนะครับ ก็เริ่ม จะแห้งนะครับ เกือบจะไหม้แล้ว เราก็ทำการพลิกไข่นะครับ เพื่อไม่ให้ไข่ติดก้นกระทะนะครับ อาจจะลดไฟลงนิดนึงนะครับ จากนั้นก็เติมน้ำมันหอยลงไปนะครับ เพื่อช่วยให้ ไข่ไม่ติดก้นกระทะนะครับ แล้วก็ เกิดกลิ่นหอมนะครับ รสชาติ มันๆอร่อยอร่อยนะครับ คนไปจนไข่เริ่มแห้งนะครับ แล้วก็จัดการ ใส่ปลากระป๋องลงไปเลยนะครับ ปลากระป๋องวันนี้แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากปลากระป๋องโรซ่านั่นเองนะครับ ในขั้นตอนนี้การผัดปลากระป๋องพยายามผัดเบาๆนะครับ เพื่อไม่ให้เนื้อปลากระป๋องนั้นเปื่อยยุ่ยนะครับ จากนั้นก็เติมน้ำตาลนะครับ แล้วก็น้ำปลาลงไปเล็กน้อยครับ ตามความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ แต่ระวังอย่าใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวจะเค็ม สุดท้ายก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนะครับ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ พยายามอย่าคนแรงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อปลาจะแตกนะครับ จะไม่อร่อยนะครับ พอทิ้งไว้สักพักหนึ่ง เริ่มได้ที่แล้วก็ปิดไฟนะครับนะ แล้วจากนั้นก็ตัก ใส่ภาชนะนะครับ หรือว่าใส่จานนะครับ ในครั้งนี้นะครับ บ่าวมายานี้ได้ตักใส่ภาชนะเลยนะครับ เพื่อจะเตรียมห่อไปกินที่ทำงานนะครับ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายเราก็ จัดการโรยหอมและก็พริกสดที่เราหั่นเตรียมไว้นะครับ เพื่อเป็นการตกแต่งให้สวยงามแล้วก็เพิ่มรสชาติของอาหารนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วหน้าตาของ ผัดปลากระป๋องใส่ไข่ของบ่าวมายานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กลิ่นหอมน่าทานมากครับ หรือบางคนอาจจะตบท้ายด้วยนะครับ ก่อนที่จะทานนะครับ บีบน้ำมะนาวลงไปนะครับ จะทำให้รสชาติเปรี้ยวเผ็ดแซ่บจัดจ้านมากขึ้นอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ทางเพจนะครับ YouTube บ่าวมอยาลูกสลาอีสานนะครับ ต้องขอจบการทำอาหารไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ